ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ กินแล้วแม่ ไปกินตอนเย็น อ่ะแล้วแม่ไปไหนมาแต่งตัวสวยจัง ไปไหนมาแต่งตัวสวยจัง
ยินดีต้อนรับ
อ๋อเหรอ นี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ ว่าบ้านลุงกำลังทำอะไรนะคะ นี่ก็มีการต่อเติมหลังคาเพิ่มนะคะ
ไปเอาน้ำมากินเลยนะ ก็ได้
ขอบพระคุณน้องแพรวานะคะ
ต่อไปทำบ้านช่างพงใช่ไหม
อะไรนะพ่อ
ใช่ครับ
ให้มันดูโครงเคงโครงเคง
แค่เลี้ยงน้ำครับ ขอบคุณแพรวา ทำไมชื่อเหมือนคน
FC แมงเหรอ
ไม่ใช่คนไทยเลย
FC แมงเหรอ
น้องแพรวาคุณแพรวา
อ๋อน้องแพรวา
แล้วก็น้องแพรวาไม่สบายไม่ใช่เหรอ หายแล้วใช่ไหม
น้องแพรวาของพี่แมงที่เป็น FC นะครับ เลี้ยงน้ำ เลี้ยงน้ำอย่าง
ทุกเครื่องดื่ม
ไม่ทันได้พูด
ไลฟ์สด ตั้งยังไม่ได้เลย
ที่เรามองเห็นสีแดงๆนั่นคือฝั่งโน้นนะครับ
เดี๋ยวให้ได้โจยุดไปอยู่ได้นั่นมันยังบอกครบอยู่ ยังหาหมองทางยากอยู่ ไม่ เห็นไหมเขา ไปเลยโอ้ย คุณไหนยังอยู่ได้ถุงส่งอ่ะ
พี่น้อง เพราะว่าหลังคานี้เนาะเราทำนะครับ เราจะทำวันนั้นมันครึ่งวันเองนะครับ เราก็มาทำต่อ ให้มันเป็น1 วันนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะรื้ออีกใช่ไหม
นี่ก็น่าจะหลังตรงข้าม
เออ
อันนี้มันครบวันแล้ว
ฮะ
หรือหลังตรงข้าม
ตรงข้ามไหนโน่นเหรอ
ออกขวานิดนึงทางขวามือ หลังแรกเลย
มาบอกแรกเลย เอ้ย
อันดับแรกก็ทุบกระจก ต้องเอาตัวแพงๆก่อนเพื่อน
โอ้โห
ทุกกระจก
เฮ้ยกล้องวงจรปิดเด้อ
ไม่เป็นไรครับ เจ้าไม่สาวไปต่อยลงมาแรงนี่แหละ
ต่อยกับพิษอีก
ฮะ
ต่อยกับพิษอีกทำลาย ทำลายทรัพย์สินอีกเจ้า
บ่เป็นหยัง อันดับแรกต้องปิดปากคนแจ้งความ
เสียงออกได้เลยตอนนี้บันทึกแล้วนะ
<laughs>
เอาเรื่องจริงเนี่ยนะ
อยู่ในคลิปนี้ละเด้อ
เสียงเข้ามาแล้วนี่เป็นหลักฐานแล้วนี่เจ้าดูเด้อ เอา
รายการเดินบาทได้นี่
ใส่บ่ได้เลย เน็ตไม่มีเหรอ เน็ตไม่มี ต้องไปถอดไอ้นั่นใหม่
มันขึ้นไรยังไม่ได้เน็ตมันหมุนติ้วติ้วอยู่นั่นแหละ
อะไรนะ สนับสนุนให้ลุงพลไปช่วยยูเครน รบกับรัสเซียครับเอา
โอ้
สมัครไปบ่เฮา
โอ้
สวัสดิการ
คอย
สวัสดิการดีปันเนี่ย
เขาเปิดรับสมัครดิ
คอยบ่ไปเด้อไปลบ
โอ้ย
ตรงนี้เห็นเรา
ลุงพล
ตามอินเทอร์เน็ตหลายอยู่
เข้าค่ายฝึกอีกประมาณอะไร
ลุงพลควรออกรบไปช่วยชาวโลก
พอแล้ว แต่ว่ากันอยู่รอด1 ปีนี่
โอ้ยเนาะ
ได้สัญชาติพร้อมเลย
ก็ไปทั่วเลยเจ้าขนาด
เยสันทัดยูเครนบ่
ได้สัญชาติด้วย ถ้าอยู่รอดถึง1 ปีนะ
เอาจะเอาอยู่ว่าถ้าอยู่รอด
โอ้แต่ว่าสวัสดิการดีนะครับผม
มัน
ป้าสั่น
ที่รอดบ่ล่ะ
โอ้ยมันบ่ได้นะ บ่ได้แม่นคือในหนังเลยเรียนดึงๆในกันคน
แผ่นสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ปล่อยเครื่องบินคนเดียวเลยเนี่ย
ฮะ
นั่งเบิ่งความนึงนะปล่อยเครื่องบินพกแล้ว
เดี๋ยวนี้มันยิ่งเกิดสงครามแบบนี้เนี่ยทองยิ่งแพงเลย
มันปวดหลัง
ทองมันขึ้นเลยขึ้นริ้วเลยนะ30,000 กว่าแล้วบอก
ไม่รู้หนูไม่เคยมีทองใส่
มาลบกับคุยนี่
ฮะ
ไม่รู้ไม่มีทองใส่
มา
ลุงจิมต้องไปปล้น
มาลบกับคุยนี่พร้อมแล้ว
ฮะ
นะครับ
ผมขายหมดแล้วไม่เหลือ
<laughs> ไปปล้นที่บ้าน บ้านลุงจิม
ไม่เหลือสักกระหลึงแล้ว
พร้อมแล้วนะครับออกรบนะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
แบตใหม่
มา
แบตตัวนี้ตัวเหลือง
นี่นะคะก็เป็นการเติม เขาเรียกว่าอะไรสร้างโรงรถเพิ่มเติมนะคะเนาะตรงนี้ก็จะเป็น
อยู่ไหน
ร่มนะคะ ก็ดีนะคะ เวลาฝนตกมาก็ไม่เปียกด้วยนะคะเนาะ
ลุงพลไปไหนยังไม่รู้นะครับ
พอได้แล้วพอฟื้นมาให้ใช้แล้ว
อยู่ข้างบนหรือเปล่าเราเอาไม้แหม่นดูนะครับผม
จักอยู่ไส
อ๋ออยู่เรื่องครับ แสบตาแน่บ่เห็น
โอ้นี่
เจอแล้วนะครับผม
วันนี้นะคะ อากาศก็ร้อนมากเลยนะคะ ลุงอยู่ข้างบนบอกครับนี่นะคะก็
ให้แดด กำลังเลงอยู่ค่ะ
ความพยายามของป้าดาครับ
ไหนลุง โอ้ลุงอยู่ด้านบนใช่ไหม
แกแข็งแรงนะแขนแกใหญ่ก็ถือขาตั้งกล้องได้
เอาค้ำเอวไว้เลยค่ะ
ถือแบบนี้ประมาณสัก30ได้กล้ามขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็จะมีคนเรียนแบบแล้วเอาละไม้ แย่ไข่มดแดงขยับมาซ้ายนิดนึงอ่ะแย่ไข่มดแดงโอ้โห
นู้นนี่แหละจะปีน
ดูครับ ความ โอ้โห
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ความได้คลิปนะครับ
ไหนลุงอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
เห็นไหมพี่เฟื่อง
แบบว่าทำยังไงก็ได้
ลุงอยู่ตรงไหนนี่มอง
แดด
ให้เห็น
ไม่เห็น
มันส่องตาแดดมันส่องตา
ลุงนะครับ แย่ไข่มดแดงไหม
ไม่รู้ลุงอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น
<laughs> แย่ขึ้นไปอย่างเดียวไม่รู้เห็นไม่เห็นนะครับ
เห็นไม่เห็นไม่รู้
อ้าวไปติดตามช่องเฟื่องบุญชูกับป้าดาเด้อ
สวัสดีค่ะ
ช่องนี้มุม
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
สูงนะ แต่
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หนามจะปักหัวแล้วครับตอนนี้ระวังมีต่อเด้อ
นี่นะคะ
นี่
เป็นห่วงลุงค่ะแดดร้อนมาก
เราก็ไม่รู้ว่าลุงอยู่ตรงไหนนะคะเรามองไม่เห็นนะคะ
เป็นห่วงลุง
ไวๆอยู่
นี่นะคะ อ่ะลุงอยู่ตรงไหนนอนนี้
ถาม FC ว่าเห็นไหม
ไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม อันนี้เป็นคลิป
ถาม FC ดูซิว่าเห็นไหมเห็นลุงไหมลุงอยู่บนหลัง
นี่นะ
โอ้ยนี่ไงพี่เฟื่อง
นี่นะ ไหน
นี่ไงลุงพลป้าแตนนี่ไง
นี่นะคะเราก็ลงแล้วนะคะเพราะว่าเราส่องไปไม่ถึงนะคะ
แดดร้อนค่ะ
ให้ดูนิดๆเลยนะคะไม่รู้เจอลุงหรือเปล่า
มาดูลุงพลทำอะไรกันคะ
นี่
มีหัวอะไรเหมือนมีดเสียบเลย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ย